สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม EOS Idle Warrior นะครับสำหรับตัวเกมก็ตามชื่อเลยครับ จะมาในแนว Idle นะครับ ซึ่งเวอร์ชันนี้เนี่ยนะฮะก็เปิดใหม่ล่าสุดเลยนะ บน store ต่างประเทศนะครับ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับนะตอนนี้โหลดเล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้นนะจ๊ะอ่ะก็บรรยากาศตามที่เห็นเลยนะครับ มันก็จะทำการแบบว่าตี monster ต่างๆนะครับตามด่านต่างๆไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราเก็บในส่วนของเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ครับครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่แล้วเนี่ยเราจะสามารถไปต่อสู้กับบอสด่านนั้นๆนะครับ เพื่อที่จะตะลุยด่านให้มันสูงขึ้นได้นะครับนี่นะอ่ะผมกดตรงนี้นะครับเนี่ยมันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ปะผมก็กดไปครับให้มันว่าเข้ามาต่อสู้กับบอสเห็นไหมนี่ครับมันก็จะเข้ามาสู้กับบอสแล้วนะครับผมนี่ อ่าก็ให้มันสู้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยเขาก็จะมีให้เรากด auto ในส่วนของ skill อยู่นะครับผมอ่าโอเค ผ่านด่านแล้วนี้ นี่ครับผมอ่ะกด next ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นด่านต่อๆไปเรื่อยๆครับ นี่ฮะเห็นไหมตรงนี้ครับมันจะเป็นด่านแปดแล้วนะครับผมแล้วก็ถ้าเราเปิด auto ตรงนี้นะครับมันก็จะ auto ในส่วนของการจัดการกับบอสให้นั่นเองนะครับแต่ว่านี้ผมปิดไว้อยู่เฉยๆนะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยเขาจะมี quest นะครับด้านซ้ายของจอตรงนี้เห็นไหมเรากดสตาร์ทแบบนี้ครับมันก็จะเป็นการแบบว่ารับ quest ขึ้นมา แล้วก็ตัวเกมเนี่ยเขาก็จะสั่งให้เราไปทำ quest ต่างๆนะครับตามที่ตัวเกมกำหนดนะครับเนี่ยอย่างนี้ฮะเขาให้เราไป craft อะไรสักอย่างนึงก็กดเข้ามาที่ craft นะครับนี่โอเคเมนูปลดล็อกใช่ปะ อ่าลองมาดูครับว่ามันคืออะไรเขาให้เราทำอะไรเนี่ยอันนี้นะฮะเป็นการแนะนำนะ โอเคปึ๊บ อ่ะ open ตรงนี้อ่ะลองดูดิ ไม่ได้นี่หว่า อ่าเราต้องมีของเราต้องมีของนะครับแต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ยเมนู craft นะครับเราลองเข้ามาดูก็ได้นะเราสามารถที่จะทำการแบบว่านี่ครับอ่าหลอมรวมแบบนี้นะเนี่ยใส่เข้าไป นี่ครับ โอเคได้แล้วแล้วก็กดตรงนี้ครับนี่มันจะเป็นการหลอมรวมให้เป็นเอ่อแบบว่าของสีเขียวขึ้นมาครับเห็นไหมจากสีขาวกลายเป็นสีเขียวแบบเนี้ยเนี่ยผมมีแล้วนะครับประมาณนี้นะก็ลองมาหลอมรวมดูครับนี่อ่านี่เป็นของสีขาวเหมือนกันเนี่ยผมทำให้ดูใหม่ มีครบปะวะเอ้ยไม่ครบนี่หว่าได้ปะโอ้ยได้เหมือนกันนะครับนี่ไง โอ้ยแต่ว่าแตกว่ะอ่ามันต้องมีแบบครบทุกอันนะมันถึงจะได้นะครับผมโอเค นะนี่นี่นี่อย่างนี้ครับอ่ะเดี๋ยวผมลองดูนะฮะ นี่ต้องมีครบนะปึ๊บแจกไปครับ นี่อ่าอุ้ยได้ระดับ A มาด้วยครับคือมันจะสุ่มมาให้เราอะนะนะครับผมโอเคนะครับประมาณนี้ต่อมาเมื่อเราทำ quest เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นคำว่า done ตรงนี้ครับแล้วก็สามารถกดติ๊กมานะครับมันก็จะสามารถกดรับของรางวัลได้แล้วก็ทำ quest กดต่อๆไปเรื่อยครับตรงนี้เนี่ยกดไป start quest นะครับมันก็จะมีแนะนำให้เราไปทำอะไรแต่ละอย่างนะครับอันนี้ก็จะเป็นด่านที่จะไปหาคริสตัลใช่ป่ะเป็น dungeon นะมี dungeon หาคริสตัลหาเงินหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับเพื่อที่จะเอามาอัปเกรดตัวละครของเราให้มันเก่งขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับลงมาในส่วนของ dungeon นะฮะ นี่ปึ๊บเข้ามาแล้วครับ โอเคก็ปล่อยให้มันต่อสู้ไปเลยครับมันจะมีเปอร์เซ็นต์ขึ้นอยู่นะครับเมื่อครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่เนี่ยก็แสดงว่าเราผ่านในส่วนของด่านนั้นๆแล้วนะครับในส่วนของ dungeon นะ นี่เห็นไหมมันมีระยะเวลาบอกด้วยนะครับว่ากี่วินาที นี่สู้ไปเลย ปั๊บ โอเคจะครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว จากการทั้งหมดสิบตัว นี่อ่าครบแล้วครับเรียบร้อยเห็นไหม นี่แล้วก็จะผ่าน dungeon นั้นนะครับแล้วก็จะได้ของรางวัลมาเนี่ยตามนี้เลยนะครับผมก็เป็นเกมที่เล่นแบบเอ่อสบายๆนะครับภาพก็ถือว่าสวยในระดับหนึ่งนะครับ นี่กด done ไปเลยฮะ อ่ารับของรางวัลต่างๆครับถ้าเกิดจะทำ quest ต่อก็เนี่ยครับกดสตาร์ทไปนะครับนั่นแหละก็ quest นี้เขาบอกว่าให้เราไป summon ใช่ป่ะแล้วก็กดไปเลยแล้วกันนะนะครับนี่ อ่ามันมีให้เราไป summon อยู่นะครับนี่ตรงนี้ นี่กดเข้ามา summon ครับนี่เลยอ่ามี summon ในส่วนของตัวเกียร์กับ accessory นะครับนะตรงนี้ส่วนอื่นๆก็เดี๋ยวจะมีให้เรา summon ต่อนะนะครับหลายอย่างเลยนะครับแต่ว่ามันยังล็อกอยู่นะฮะอ่าเดี๋ยวกดไปอันนี้ accessory ใช่ไหม ปั๊บโอเค summon ไปเลยครับ ปึ๊บสีเขียวมา โอ้มีแต่สีเขียวว่ะ นี่อันนี้คือในส่วนของการ summon นะครับจะเป็นประมาณนี้อ่ะก็ summon เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแค่นั้นเองเนี่ยก็กดรับ quest ต่อเหมือนเดิมนะ อุ้ยเลเวลผมขึ้นกระจุยกระจายเลยว่ะนะครับทีนี้ในส่วนของตัวเกมเนี่ยเราลองขยายเมนูตรงนี้ขึ้นมานะครับมันก็จะมีเมนูอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามานะอย่างเช่นในส่วนของตัว skill นะครับเราลองกดเข้าไปดูนี่นะฮะ skill ก็เอ่อโอ้มีปลดล็อก passive ใหม่แล้วนะครับกดเข้ามาแล้วก็ทำการเอาใส่ได้เลยครับกดติ๊กแบบนี้แล้วก็ตัว skill เนี่ยสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับเนี่ยกดเข้ามาแล้วก็ใช้เจ้าของอัปเกรดตรงนี้ครับเนี่ยที่มันเป็นเอ่อเนี่ยครับเป็นผงอันนี้นะอ่าผงอันนี้เนี่ยหาได้จากไหนนะครับก็หาได้จากการไปลง dungeon นะครับเนี่ยตรงนี้ นี่เลยอ่าเห็นไหมมันจะมีรูปผงขึ้นมาอยู่เนี่ยครับแล้วก็กดเข้ามาที่ dungeon แล้วก็เข้าไปเอ่อทำการต่อสู้นะครับแล้วเราก็จะได้ผงมานะก็ต้องดูนิดนึงนะครับว่าเราสู้ไหวหรือเปล่านะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้นะครับส่วนอื่นๆก็เนี่ยครับมี mission นะครับนี่ mission อ่ากดรับของรางวัลนะครับใน mission นี่ เรารับอะไรได้แล้วก็มากดรับได้เลยเห็นไหมโอ้โหของเยอะจัดนะฮะของแจกเพียบเลยนะครับผมแล้วก็อ่านี่คืออะไรวะอ่าโอ้อันนี้ให้เราเติมเงินครับอันนี้นะเติมเงินนะครับก็ลองกดไปดูว่ามันกี่บาท เอ่อทั้งหมดห้าร้อยสามสิบห้าบาทนะครับสายเติมอยากจะเติมก็จัดไปนะครับผมเออแล้วแต่คนชอบนะนี้นะมันอยู่ที่แนวเกมของแต่ละคนว่าชอบแบบไหนเนาะนะไอ้ไปสู้บอสหน่อยดีกว่า นี่ครับ สู้กับบอสอีกนี่ เออ ชิวๆครับชิวๆบางทีบอสมันก็จะ drop ของดีๆมาให้เรานะแต่ว่านี้ก็ไม่ได้อะไรครับได้แค่แบบกางเกงสีขาวมาแค่นั้นเอง เอออ่ะเรียบร้อยนะครับผมในส่วนเมนูอื่นๆเนี่ยนะครับก็ต้องเล่นไปก่อนนะเดี๋ยวมันก็จะมีปลดล็อกเพิ่มเติมมาเรื่อยๆแล้วก็ตรงนี้ครับกดเข้ามาดูอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแบบว่าเพิ่ม buff ให้กับตัวละครเราแต่ว่าเราต้องกดไปดูโฆษณาก่อนนะครับแล้วก็จะได้ buff มาซึ่งมันจะมีนาทีบอกอยู่เห็นไหมครับอย่างเช่น buff attack เนี่ยก็หกสิบนาทีเพิ่มมา สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ skill cooldown นะครับลดลงเนี่ยฮะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เพิ่มหกสิบนาทีเหมือนกันนะครับส่วนอื่นๆเนาะเพิ่มเงินนะครับเพิ่ม เอช พี อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมนะก็มาลองเล่นดูแล้วกันนะครับตรง dungeon เนี่ยนะครับเรากดเข้ามาก็คือมันมีในส่วนของอย่างอื่นด้วยนะไม่ใช่แค่ dungeon อย่างเดียวนะครับมีตรง challenge ด้วยเห็นไหมนี่ฮะให้เราไปเอ่อทำ challenge อย่างอื่นนะครับเนี่ยมันก็จะมีของมาให้เหมือนกันนะแล้วก็มี arena ด้วยนะครับไป พี วี พี ได้ทุกคนนะครับแล้วก็มี training ได้ด้วยนะครับก็ลองมาดูในส่วนนี้แล้วกันเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมสู้กับบอสต่อก่อนแล้วกันนะเนี่ยฮะอ่ะผ่านด่านที่เก้ามาแล้วใช่ป่ะเนี่ยจัดการกับบอสไปครับ ก็ตอนนี้ยังชิวๆอยู่ครับ นี่ อ่ายังสบายๆแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเกิดว่าเราสู้กับบอสเริ่มไม่ไหวแล้วเราก็สามารถที่จะมาทำการแบบว่าอัพนะครับให้ตัวละครมันเก่งขึ้นได้นะครับอ่ะเดี๋ยวรอออกมาตรงนี้ก่อนนะครับนี่นะกดเข้ามาในส่วนของตรงเมนูเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มาที่ในส่วนของนี่ฮะ ability ครับตรง ability เนี่ยมันจะมีเราเพิ่มในส่วนของตัวเลเวลการต่อสู้ต่างๆมี speed attack มี critical damage นะครับมี defense มีเลือดนะฮะแล้วก็สามารถที่จะเอ่อมาดูเงินของเรานะครับแล้วก็เราเราก็บวกเพิ่มได้สมมุติว่าผมจะเพิ่ม crit damage ใช่ปะกดเพิ่มไปนี่ไง นี่ครับ เพิ่ม defense เพิ่มเลือด นี่ก็กดเพิ่มไปครับเพิ่ม attack อ่ะเพิ่ม attack speed ด้วย นี่อ่าก็ต้องดูเงินนิดนึงนะเวลาในส่วนการเพิ่มนะครับมันก็จะทำให้ตัวละครเราเนี่ยเก่งขึ้นแล้วก็ไปสู้กับบอสด่านอื่นๆต่อได้นั่นเองนะครับผมรวมถึงการไปลง Adventure ด้วยนะครับอ่ะทีนี้ก็มาดูตรงนี้นะครับตรง Mastery นะครับอันนี้ก็แบบว่าจะให้เรามาทำการอัพในส่วนของความสามารถตัวละครเพิ่มเติมเช่นเดียวกันนะครับนี่นะเรากดเข้ามาดูนะครับอันนี้เนี่ยผมอัพ max แล้วแล้วผมก็มาเลือกอัพได้ครับว่าผมจะเอาไหนระหว่าง Critical Rate กับในส่วนของ Attack Speed ผมเลือกไป Attack Speed แล้วกันแล้วก็อัพไปนี่ครับอ่ะแล้วก็ Defense นะครับนี่ก็กดอัพนะ Defense นะครับก็มาเลือกอัพนี่ฮะอัพ Defense ไปนะครับอ่ะ skill ส่วนอื่นนะครับโบนัส skill damage อ่ะ Support Move Speed อะไรแบบนี้ครับอย่าลืมมาอัพด้วยครับเพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นอ่ะเนาะอ่าโอเคครับแล้วก็เนี่ยเดี๋ยวมันจะมีในส่วนของสัตว์เลี้ยงด้วยนะเข้ามาตรงเมนูสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับก็คือมันยังไม่ได้ปลดล็อกนะอันนี้มันจะมีแบบว่าเห็นไหมมีสัตว์เลี้ยงสีแดงสีทองสีม่วงนะครับสีฟ้าสีเขียวอะไรแบบนี้เราต้องเล่นไปก่อนนะครับจนกว่าตัวเกมมันจะปลดล็อกแล้วก็ให้เราเข้าไปในส่วนของตัวสัตว์เลี้ยงได้แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะขึ้นแดงๆเนี่ยก็ลองมาดูแล้วกันนะครับส่วนนี้ก็คือเนี่ยให้เรากดเข้ามานะครับแล้วก็เนี่ยมันก็จะมีให้เราบอกว่า กดรับของรางวัลอะไรเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับ มีเพิ่ม point เพิ่มอะไรด้วยนะ แต่ก็ยังไม่ได้ปลดล็อกเช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องรอก่อนเล่นไปก่อนเรื่อยๆนะครับ มันจะปลดล็อกให้เองเนาะเออ นะครับ ยังไงก็คลิปนี้เนี่ยเอ่อเท่านี้แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยวยังไงเนี่ยเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะ คลิปนี้เนี่ยเอาไว้เท่านี้นะครับ ใครสนใจก็ลิงก์โหลดใต้คลิปด้านล่างเหมือนเดิมนะจ๊ะ ไปก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนครับ